ก็ยังกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆ FC ในหน้าช่องนะครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันด้วยนะครับไม่ว่า FC ที่อยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็พี่ๆ FC ที่น่ารักอยู่ในหน้าช่องกันด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสโลแกนเช่นเคยนะครับวันศุกร์จัดกันให้แบบจุกๆในวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 2567 นะครับก็ต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลช่วงนี้นะครับหลายๆลีกใหญ่ๆในยุโรปก็ ปิดตัวลงไปแล้วนะครับแต่ก็ยังเหลือลีกหลักๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกัลโช่ลาลีกาสเปนอย่างนี้นะครับก็ยังไม่ปิดลีกลงไปนะครับก็มาเจอกันแบบนี้นะครับกับเบนซ์เทพบอลนะครับก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆ FC ที่น่ารักกันเหมือนเช่นเคย ก่อนที่เราจะมารับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลเจาะลึกลงรายละเอียดกับเบนซ์เทพบอลวันนี้ก็ฝากพี่ๆ FC กันไว้เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วยและที่สำคัญเลยนะครับโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแสดนะครับก็ในหมู่บ้านนะครับผลงานที่เบนซ์วางไว้ให้ช่วงที่ผ่านมานะครับผมสุดสัปดาห์หรือสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเน้น VIP 12K ตัวขนมหวาน 10K รวมไปถึงชุดอัลบั้มเรามาทุกวันแตกเต็มเบลกันอีกแล้วนะครับก็แสดงความดีอกดีใจกับพี่ๆ FC ที่น่ารักในหมู่บ้านด้วยส่วนพี่ๆ FC ที่น่ารักในหน้าช่องแบบนี้อยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มันมากกว่าในหน้าช่องแบบนี้ก็ลองเปิดอกเปิดใจนะครับมาเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเทพบอลของเราการันตีความสดชื่นเต็มเหนียวเต็มคำกันอย่างแน่นอนง่ายนิดเดียวเลยนะครับแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ @bz911 อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้านะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เบนซ์จะปักหมุดไว้ให้ดูข้อความแล้วคลิกที่ลิงก์ไปดูผลงานที่เบนซ์วางไว้ให้ในหมู่บ้านได้เลยการันตีว่านี่คือหมู่บ้านฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการันตีว่านี่คือหมู่บ้านฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับวันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับมาเจอกันแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากกันเหมือนเช่นเคยเจาะลึกลงรายละเอียด3คู่ที่น่าเชียร์ในหน้าช่องนะครับไม่รอช้าคู่แรกประเดิมหัวแบบสวยๆเลยนะครับใน คู่แรกที่น่าเชียร์นะครับขอมองชี่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเจนัวนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญ่าต้องยอมรับว่า นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายท้ายสุดของฤดูกาลของทั้ง2ทีมไม่ว่าจะเป็นเจนัวหรือโบโลญ่านะครับการันตีทั้ง2ทีมไม่ตกชั้นแล้วก็การันตีลำดับอย่างแน่นอนแล้วนะครับโจทย์วันนี้เปิดมาให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างโบโลญ่าเปิดมาเป็นต่อเล็กน้อยคือปอปาตากลมเรามามองถึง head to head ที่เคยเจอกันหน่อยนะครับในฤดูกาลนี้เลกแรกที่เจอกันนะครับช่วงต้นฤดูกาลในบ้านโบโลญ่าโบโลญ่าเปิดบ้านเสมอเจนัวมา 1-1 ถ้าเรามองดูจากภาพรวมใน head to head ที่เจอกันเป็นทางเจนัวที่ดูดีกว่า ผลงาน 5 เกมหลังสุดในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีของเจนัวนะครับผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นมาก เพราะ 5 เกมหลังชนะไปถึง 2 เกมนะครับเสมอ 1 เกม แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเท่านั้นคือนัดล่าสุดที่แพ้ให้กับ โรม่ามา 1-0 ส่วนโบโลญญ่าผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะครับ 7 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลยนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอยูเวนตุสมา 3-3 นะครับเชื่อได้ว่าวันนี้น่าสนใจมากก็ต้องยอมรับว่าโบโลญญ่าฤดูกาลนี้นะครับทำทีมมาได้อย่างโดดเด่นระบบทีมลงตัวการทำทีมระบบทีมค่อนข้างที่จะดีกับโจทย์ที่เปิดมาวันนี้เป็นนัดสุดท้ายท้ายสุดของฤดูกาลคู่นี้ในกระแสที่น่าสนใจด้วยโจทย์ที่เปิดมาเบนแนะนำเลือกเชียร์โบโลญญ่าจะบุกมาเบียดชนะเจดวนได้เป็นอย่างน้อยเป็นคู่แรกที่น่าเชียร์ครับไปลุยกันต่อในคู่ที่ 2 ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ขอขยับไปที่ลาลิกาสเปนนะครับคิกออฟเวลา 2:00 ตรงระหว่างจิโรน่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกรานาดานะครับยอมรับตามตรงเลยว่ากรานาดาการันตีการตกชั้นแน่นอนเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้โจทย์เปิดมาให้เจ้าบ้านจากจิโรน่าเปิดมาคือต้องบังคับทำประตูทะลุ2ประตูขึ้นไปค่อยจะได้เฮเต็มๆทำ2ประตูจิโรน่ายกหยวนทำ3ประตูจิโรน่าเฮเต็มๆมามองถึง head to head ที่เคยเจอกันหน่อยนะครับในเลกแรกต้นฤดูกาลในบ้านกรานาดาจิโรน่าบุกไปอัดกรานาดาถึงบ้านเลยนะครับ4-2นะครับ head to head ที่เจอกันเคยเจอกันมา3ครั้ง3คราวเป็นทางจิโรน่าชนะ2ครั้งแล้วกรานาดาชนะ1ครั้งกับผลงานของจิโรน่าในช่วงที่ผ่านมาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากกับการที่จิโรน่าการันตีการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้วนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายเป็นนัดส่งท้ายฤดูกาลแถมได้เล่นในบ้านด้วยคือการเปิดบ้านชนะบียาเรอัลมา0-1กับผลงานกรานาดาต้องยอมรับว่าผลงานทั้งเกมเยือนทั้งเกมนอกบ้านไม่ดียิ่งเกมนอกบ้านแล้ว9เกมหลังสุดกรานาดาไม่ชนะใครมาเลยถ้าเรามามองถึงคุณภาพนักเตะต้องยอมรับว่าณฤดูกาลนี้เป็นทางจิโรน่าที่คุณภาพนักเตะค่อนข้างที่จะคับแก้วศักยภาพทีมดูดีกว่ากับโจทย์ที่เปิดมาวันนี้เบนซ์มองว่าจิโรน่าน่าจะปิดฤดูกาลแบบสวยๆยิ่งเล่นในบ้านเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองแล้วคู่ที่2เบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ที่จิโรน่าจะเปิดบ้านชนะแล้วทำประตูทะลุโจทย์ตัวเองตั้งมาอย่างแน่นอนครับน่าเชียร์คู่ที่2แนะนำมองจิโรน่าได้เลยลุยกันต่อในคู่ที่2นี้น่าเชียร์นะครับเบนซ์ขอขยับไปที่สวีเดนออสเวนคานนะครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงมัลโม่จ่าฝูงของลีกนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคัสมา โจทย์วันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างมัลโม่นะครับต้องเปิดบ้านชนะและทำประตูทะลุ2ประตูขึ้นไป ทำ2ประตูยกหยวนทำ3ประตูมัลโม่วันนี้นะครับเฮเต็มๆต้องยอมรับว่าถ้าใครมองมัลโม่วันนี้ค่อนข้างที่จะเปิดมาแพงคู่นี้เบนแนะนำให้มองบอลหลังบ้านอย่างคัดมาจะบุกมาไม่แพ้เกินโจทย์ที่มัลโม่เปิดมาอย่างแน่นอนถ้าเรามองถึง head to head ที่เจอกันนะครับเป็นทางมัลโม่ที่ดูดีกว่าคัดมาก็ตามจริงแต่ด้วยโจทย์ที่เปิดมาแพงขนาดนี้เพราะ head to head ที่เจอกันมัลโม่ก็เบียดชนะได้ตลอดกับผลงานของมัลโม่ช่วงเปิดฤดูกาล10 เกมนะครับในต้นฤดูกาลทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมาก3เกมล่าสุดก็ไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะ2เกมเสมอ1เกมกับวันนี้มาเจอทีมที่ค่อนข้างที่จะดูเหนือกว่ากับวันนี้มาเจอทีมที่ค่อนข้างจะเป็นรองกว่าเยอะแต่ด้วยโจทย์ที่เปิดมาเบนมองว่าแพงเกินไปคุณภาพนักเตะมัลโม่ดีก็ตามจริงศักยภาพทีมดีก็ตามจริงแต่ถ้าเรามองโจทย์มอง head to head ที่เปิดมาแล้วคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่บอลรองแนะนำให้เลือกเชียร์ที่บอลหลังบ้านอย่างคาดมาจะบุกมาไม่แพ้เกินโจทย์ที่มัลโม่เปิดมาอย่างแน่นอนนี่คือ3คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันศุกร์เดี๋ยวเบนจัดให้จุกๆนะครับชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไมคู่แรกนะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่โบโลญ่าคู่ที่2นี่น่าเชียร์ลาลิกาสเปนเบนแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างจิโรน่าจะเปิดบ้านนะครับอัดกรานาด้าแล้วทำประตูทะลุโจทย์ที่ตัวเองตั้งมาอย่างแน่นอนแล้วคู่ที่3เบนแนะนำให้มองบอลรองบอลหลังบ้านอย่างคัดมาจะบุกมาไม่แพ้เกินโจทย์ที่มัลโม่เปิดมาอย่างแน่นอนสุดท้ายนี้เหมือนเช่นเคยนะครับพี่ๆ FC ที่น่ารักนะครับทั้งในหน้าช่องและในหมู่บ้านท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มากกว่าในหน้าช่องแบบนี้ลองเปิดอกเปิดใจเข้ามาการันตีความสดชื่นเต็มเหนียวเต็มคำกันอย่างแน่นอนมารับแนวทางเพิ่มเติมได้ที่ @bz911 หรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วไว้มาเจอกันใหม่กับเบนเทพบอลแบบนี้มาเจอกันก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆเจาะลึกลงรายละเอียดแต่ละคู่ที่น่าเชียร์มาฝากพี่ๆ FC กันเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว เฮงเฮงปังปัง